มาครับรีวิวการถอนรายได้จากแอป TikTok นะครับแอป TikTok ตรงนี้นะครับผมจะกดรูปเหรียญสีทองทองข้างบนข้างหน้าชื่อคำว่าครูเอก Lord of Wealth นะครับ อ่ะกดเหรียญไปดูนะครับว่ามีรายได้เท่าไหร่ มีรายได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยแปดแต้ม <laughs> เท่ากับสิบบาทนะครับสิบบาทโอ้โห สิบจุดศูนย์หนึ่ง บาทเชิญเพื่อนที่ยังไม่อยู่บน TikTok เพื่อรับรางวัลของคุณ รางวัลจะมีให้ในอีกสิบสี่วัน เมื่อเพื่อนของคุณใช้รหัสผู้แนะนำของคุณก็รับสิบบาทเมื่อเพื่อนของคุณดูวิดีโอสิบห้านาทีต่อวันเป็นเวลาสามวันรับเพิ่มอีกสิบแปดบาทเมื่อเพื่อนของคุณดูวิดีโอสิบห้านาทีต่อวันเป็นเวลาเจ็ดวัน รับเพิ่มยี่สิบสอง เมื่อเพื่อนของคุณดูวิดีโอสิบห้านาทีต่อวันเป็นเวลาสิบสี่วัน รับเพิ่มสามสิบบาทเพื่อนที่คุณเชิญนะครับมีหนึ่งคน <laughs> โอ้ยเชิญหนึ่งคนแต่ก็ถอนเงินได้แล้วนะเนี่ย ถอน ถอนได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสามบาทแล้วก็มี สิบห้าบาทหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาท อ่ามีให้ถอนโอน True Money พร้อมเพย์แล้วก็โอนผ่านธนาคารนะครับ อ่ะเราจะไปถอนสามบาทนะครับ ถอนหมดเลยไม่ได้เนี่ยงั้นงั้นผมไม่ถอนแล้ว <laughs> งั้นไม่ถอนแล้วงั้นใครที่ยังไม่สมัครนะครับมาช่วยสมัครกับผมหน่อยนะครับ นี่ผมจะกดลิงก์เชิญนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะใต้ YouTube นะครับใครที่ยังไม่มี TikTok ลองช่วย จิ้มลิงก์นะครับแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกโหลดแอป TikTok ใส่รหัสเชิญผมไปหน่อยนะครับดูว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ เนี่ยขั้นตอนมันบอกว่าให้แชร์ลิงก์เชิญกับเพื่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนดาวน์โหลด TikTok ด้วยลิงก์นะครับแล้วก็ให้เพื่อนป้อนรหัสเชิญคุณและเขานะครับ คุณทั้งคู่จะได้รับรางวัลอ่า เราก็จะได้รับรางวัลทั้งคู่นะครับเนี่ยสูงสุดแปดสิบบาทสำหรับเพื่อนแต่ละคนที่เชิญนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับเดี๋ยวค่อยไปถอนตอนไอ้นี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปถอนตอนได้เยอะๆดีกว่านะครับ อันนี้มันน้อยไปนะสามบาท เดี๋ยวสักร้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวร้อยหนึ่งเรามาถอนเงินกันใหม่นะครับ